โอ้ยมุนโอ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยพูดละ อันนี้ก็ไม่ได้เอื้อนนาลมนี่นะครับ <laughs> รถหกล้อเข้ามาเอาบ่ได้ ได้ยางเอาครับ เก็บมาพูดพูดปากปลาอ้อยกอไผ่กระแม่นครับ เกี่ยวลงไปเนาะ อันนี้ก็พูดแล้วครับต้นไม้ใหญ่พอ เบิ่งห้องมาด้วยพอลาดปาดด้วยพอ ละ เบิ่ง หอยนี่ครับหอยนี่หอยนี่พวกละ ใครอยู่ว่ามัน มันไอ้มีมองแก่นเนาะมันแก่นใต้อยู่ ก็บ่ปานใดครับ แต่มันเป็นข้าวล่มเนี่ยมันเกี่ยวยากเกี่ยวใส่ขี้ตมพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นว่า จังซั่นจังซี่เด้อว่ะ <laughs> เอ้ย แตกอีเล่ปันมายำมีเด้อว่ะ ดูล่ะ อันนี้ขนาดรถเป่าเนี่ยครับ เสียง เทอร์โบค้างว่ามันยังอยู่ สำคัญมันกำลังเหนียวเนาะเนี่ยกำลังเหนียวเนี่ยโอ้ยหนักรถครับ การมีน้ำพอเอาจุนี่ก็ยังจะใครอยู่อันนี้มัน เหนียวแล้วเนาะพ่อ เป็นดินเหนียวแล้ว คุมตาดำแล้วพี่น้องโอ้ย แว่นก็บ่มีสั่งแว่นไว้แต่ว่าโดนแล้วบ่ทันมาอยู่ ขนาดรถเป่ายังลำบากครับ แหลกอีหลีครับพ่อ <laughs> อันนี้ปาดคลองไว้แล้วครับไก่แหน่อยู่ปาดคลองไว้แล้ว มือดำเมิดไม่ได้ใส่ถุงมือ แดดเผาแล้ว เมืองหอยด้วยครับ มัน เป็นขี้ตมบ่พอลมใส่ขี้ตมพร้อมเนาะ ก็เฮ็ดให้เกี่ยวยากเนี่ย ของลาดปาดด้วยครับ กันนาขึ้นยากมันมึน อ้าวโอเคครับขออนุญาตเก็บงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน ก็เสร็จจากเข้าก็จะเป็นหน้าอ้อยเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ